ในวิชาการเรียนของเด็กๆนะคะ เราไม่เอาคำสอนของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเข้าไปในระบบการเรียนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราเอาหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีมาในพระไตรปิฎกอะค่ะ ซึ่งก็เป็นคติธรรมต่างๆ เป็นสาระธรรมต่างๆ ที่น่าสนใจมากกว่าที่เราจะหยิบยกวาทะของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเอาไปใส่ค่ะ หลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะที่มีมาในพระไตรปิฎกนะคะ สามารถที่จะเอาไปสอดแทรกในวิชาการเรียนของเด็กๆได้ค่ะ ดีกว่าที่เรานั้นจะไปหยิบยกเอาวาทะของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเข้ามาสอดแทรก เพราะว่าภิกษุยุคทุกวันนี้ค่ะ จะเป็นผู้ที่เริ่มต้นน่ะดีค่ะ นานไปเนี่ยเมื่อหลงในลาภสักการะแล้วเนี่ยก็จะถูกอกุศลของตนเองครอบงำค่ะทำให้มีความประพฤติไม่ดีงามมากมายค่ะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎกค่ะ ซึ่งคติธรรมต่างๆ สาระธรรมต่างๆ ที่มีมาในพระไตรปิฎกไม่ว่าจะเป็นในหมวดใดก็ตาม หรือว่าในเรื่องของชาดกอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะเอามาใส่สอดแทรกในวิชาการเรียนได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วย เป็นประโยชน์ทั้งผู้เรียน ผู้สอน แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรที่จะนำมาเผยแพร่นะคะ จะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทุกฝ่ายด้วย แล้วก็ตามกฎหมายนะคะในหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะให้ผู้ที่เป็นทำงานนะคะในหน่วยงานของรัฐเนี่ยนำหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกมาเผยแพร่ค่ะ เพื่อจะเกิดประโยชน์ให้กับพุทธศาสนิกชนค่ะ ไม่ใช่ว่าเรานั้นจะบิดเบือนไป ในวิชาการเรียนของเด็กๆนะคะ เราไม่เอาคำสอนของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเข้าไปในระบบการเรียนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราเอาหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีมาในพระไตรปิฎกอะค่ะ ซึ่งก็เป็นคติธรรมต่างๆ เป็นสาระธรรมต่างๆ ที่น่าสนใจมากกว่าที่เราจะหยิบยกวาทะของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเอาไปใส่ค่ะ หลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะที่มีมาในพระไตรปิฎกนะคะ สามารถที่จะเอาไปสอดแทรกในวิชาการเรียนของเด็กๆได้ค่ะ ดีกว่าที่เรานั้นจะไปหยิบยกเอาวาทะของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเข้ามาสอดแทรก เพราะว่าภิกษุยุคทุกวันนี้ค่ะ จะเป็นผู้ที่เริ่มต้นน่ะดีค่ะ นานไปเนี่ยเมื่อหลงในลาภสักการะแล้วเนี่ยก็จะถูกอกุศลของตนเองครอบงำค่ะทำให้มีความประพฤติไม่ดีงามมากมายค่ะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎกค่ะ ซึ่งคติธรรมต่างๆ สาระธรรมต่างๆ ที่มีมาในพระไตรปิฎกไม่ว่าจะเป็นในหมวดใดก็ตาม หรือว่าในเรื่องของชาดกอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะเอามาใส่สอดแทรกในวิชาการเรียนได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วย เป็นประโยชน์ทั้งผู้เรียน ผู้สอน แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรที่จะนำมาเผยแพร่นะคะ จะเกิดประโยชน์